หลังจากช่วงที่แล้วผมบ่นไปนะครับว่าเอ ASUS ทำไมส่ง VivoBook มาตลอดไม่ส่ง ZenBook มาให้เลย วันนี้เขาก็ส่งมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาเดิมก็ยังอยู่นะครับ คือ ZenBook ตัวไหนวะ มันก็ไม่ต่างกับ VivoBook เลยนะครับ เพราะว่าทั้ง VivoBook ทั้ง ZenBook เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊ก line up หรูหราทั้งคู่ แต่ว่า ZenBook เนี่ยจะหรูขึ้นมามากกว่า ประสบการณ์ใช้งานที่ดีกว่า แต่ที่ไม่ต่างกันจริงๆ ก็คือในเรื่องของจำนวนรุ่นย่อยนะครับ เยอะมากๆนะครับ จนผมรุ่นนี้รีวิวไปหรือยังวะ ต้องมาดูรหัสหลังเครื่องแล้วก็ไป search บน YouTube ว่า อ๋อ โอเค ยังไม่รีวิวนะครับ เพราะว่าถ้าคุณลอง search ตอนนี้ ZenBook Pro 14 OLED OverclockZone ก็จะเห็น Pro 14 Duo OLED 2023 14X OLED 2023 Duo OLED 2022 OLED 2023 ZenBook 14 OLED 2022 Flip 14 OLED คือ ZenBook เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วคอนเซปต์ทุกรุ่นเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับ เหมือนยังไงนะครับ ก็คือเน้นในเรื่องของการใช้งานที่ประสบการณ์ใช้งานดีคือคุณมาจับตรงไหนคุณก็จะรู้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กพรีเมียมนะครับ และอีกอย่างนึงนะครับก็คือราคามันก็จะไม่ได้ราคาประหยัดเหมือน VivoBook นะ แต่ว่าก็แน่นอนนะครับ อะไรอื่นๆรายละเอียดอะไรต่างๆ ก็จะมีดีกว่านะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สเปคของเขาเนี่ยด้วยความว่า Pro เนี่ยมันก็เลยให้ CPU ตัวเดียวของพวก gaming มาเลยนะครับ ก็คือเป็น CPU รหัส H Series นะครับ เป็น Intel Core i9 นะครับ 13900H นะครับ แล้วก็ในเรื่องของไอตัว Dial เนี่ยที่บางคนเขาคุ้นชินมากับตระกูล Pro Art สมัยก่อนเนี่ย ตัวนี้ก็เอามาให้ด้วยแล้วเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องควักเงินซื้อตระกูล Pro Art อีกต่อไป ถ้าคุณอยากใช้ ASUS Dial นะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูรอบๆกันฮะ แต่ก่อนจะไปดูรีวิวโดยรวมเนี่ยครับก็ต้องทราบเรื่องราคากันก่อนนะครับ ว่าราคาเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าคืองบประมาณนะมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะที่ผมรีวิวต่อไปนี้คือ 64,990 บาท หรือว่า 65,000 บาทนะครับกับรหัสรุ่นว่า UX 6404 นะครับมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสะดุ้งเรื่องราคานะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปอะว่าคือ ZenBook นะครับ ZenBook Pro ด้วยมันก็เลยไม่ได้เน้นในเรื่องราคาประหยัด แต่ว่าในเรื่องประสบการณ์ใช้งาน ซึ่งมีดียังไงบ้างนะครับ อย่างแรกผมบอกแล้วใช่ไหมในเรื่องสเปคเนี่ยมันก็เป็นสเปคของ Intel i9 รหัส H Series นะครับแต่น้ำหนักตัวประมาณ 1.6 กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นรหัส H Series ที่ค่อนไปทางเบามากๆตัวหนึ่งนะครับยังคงสามารถพกพาได้ถือได้สบายๆเลยนะครับสำหรับคนที่พกพามือเดียวนะครับแต่ยังไงก็ตามผมคิดว่า 1.6 กิโลนี้อาจจะยังไม่ไหวถ้าคุณใส่ไปในกระเป๋าแบบสะพายข้าง ผมยังคงแนะนำว่าควรจะเป็นกระเป๋าที่แบบสะพายแบบหลังอยู่ดี เพราะว่าถ้ามันเกิน 1.5 ไปแล้วเนี่ยยังไม่รวมอะแดปเตอร์เนี่ยเวลาคุณใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันจะมีแรงกดตรงนี้พอสมควรในกรณีเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ 200 วัตต์นะครับก็เป็นอะแดปเตอร์ของทาง ASUS แยกเป็นแบบ DC in นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ ก็อาจจะต้องพกไอ้ตัวนั้นนะครับ ถ้าอยากใช้พลังงานได้เต็มรูปแบบของเขานะครับ อื่นๆนะฮะเรื่องดีไซน์ครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ด้วยความโน้ตบุ๊กตัวนี้ฮะชื่อรุ่น Pro 14 ก็เป็นหน้าจอ 14 นิ้ว เป็นโน้ตบุ๊กขนาดกลางนะครับ ถ้าคุณว่าเริ่มหนักเพียวๆแล้วเนี่ย 1.6 กิโลกรัมสำหรับโน้ตบุ๊ก 14 นิ้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนไปทางหนักนะ เพราะว่าเราเห็นตั้งแต่ 1.2 1.3 เป็นต้นไปนะครับ พอมา 1.6 แบบนี้มันก็เลยดูหนักไป แต่ก็เป็นหนักเพราะว่าระบบความร้อนของเขาที่ต้องใส่มาดีหน่อย เพราะว่าสเปคที่ผมบอกไปว่าเป็น i9 ตัวเดียว gaming ไงฮะ อย่างที่ว่าเป็นตอนแรกนะครับ ดีไซน์นะครับ ก็ตามสไตล์ Zenbook นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีdetail ที่แตกต่างกันนะทุกรุ่นนะครับ Zenbook แต่ว่าด้วยความที่เป็น Zenbook เหมือนกัน คอนเซปต์หลักๆก็จะเป็นไอ้โลโก้อันใหม่ของเขาที่ผมชอบเรียกว่าเป็นเหมือนโลโก้ GPS นะครับ จริงๆผมเพิ่งมาคิดได้ไม่กี่วันนี้นะ เฮ้ยมันคือตัว A นี่หว่า อ๋อ ใช่เออ ASUS ก็คือตัว A นะครับ เป็นอะไรที่ดูพรีเมียม ดูมินิมอลมากขึ้นนะครับ ส่วนวัสดุโดยรวมนะครับ ก็เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วงานประกอบดีแน่นอนนะครับ จอยบยาบได้ไหม ก็มีได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่cheap อะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เรื่อง ผิวสัมผัสก็ต้องบอกนิดนึงว่ามันทำให้คนที่มือมีเหงื่อเนี่ยจับแล้วจะดูสกปรกง่ายสักหน่อย เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กราคาแพงคุณก็อาจจะต้องดูแลมากเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับ สีจริงๆแล้วอันเนี้ยถ้าคุณมาดูกับสะท้อนกับไฟเนี่ยมันจะไม่ได้ดำซะทีเดียวนะครับ มันจะมีออกเหมือนอมเทาๆฟ้าๆนิดนึง แต่ต้องเป็นแบบ gradient ที่สะท้อนออกมาจริงๆนะ เพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้ตาผมไม่ได้ปกติเท่าไหร่นะครับ เพิ่งไปผ่าตามาก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ก็ในกล้องก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมกระทบกับไฟให้ดูนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะ ต่อมานะครับ ข้อติที่ผมเจอนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้เป็น ZenBook น้ำหนักฝาพับดีนะครับ เปิดมือเดียวได้สบายๆ ในขณะที่ VivoBook บางตัวทำไม่ได้นะครับ แต่ว่ามัน สุดแค่ตรงนี้อะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณเล่นชันเข่าเนี่ย เล่นท่าอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้นะครับ ถ้าจะชันเข่าจริงๆผมอยากได้ตัวที่มันเป็นแบบพับลงไปสุดมากกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำมานะ อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของระบบความร้อนของเขาที่ผมบอกไปมันต้องใหญ่ใช่ไหมเขาก็เลยแบบทำเป็นคางหมูตรงเนี้ยแล้วก็เว้าไว้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณพับไปเต็มๆฟุบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าระบบความร้อนหรือว่าไอ้ช่อง ventilation ของเขามันถูกปิดนั่นเอง เพราะตัวนี้เขาเน้นพิเศษด้วยด้านล่างให้พัดลมมา 2 ตัวนะครับ ในขณะโน้ตบุ๊กแบบพวก thin light พวกนี้จะให้มาตัวเดียวเป็นหลัก ส่วนจอตัวนี้นะครับไม่ต้องสืบนะครับด้วยความที่เป็น Zenbook Pro นะครับก็ต้อง Pro นะครับแปลว่าอะไรเป็น OLED ตามชื่อรุ่นของเขาอย่างหนึ่งนะครับขนาดจริงไม่ใช่ 14 นิ้วนะแต่ว่าแพลตฟอร์มโน้ตบุ๊กเป็น 14 นิ้ว แต่จอเนี่ยด้วยความที่กรอบมันบางเขาก็เลยดันขนาดได้ที่ 14.5 นิ้ว จะเห็นว่าโดยรวมเนี่ยกรอบด้านบนมันก็ค่อนข้างจะบางเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้มีข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือสวยแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาคุณจับเนี่ยมันก็เปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีโอกาสมุมไปโดนแบบโดนหน้าจอได้เหมือนกันนะครับและที่โดนแน่ๆเลยเนี่ยด้วยความที่มันเว้าตรงนี้คุณก็จะโดนไอ้เว็บแคมของเขานะครับซึ่งเว็บแคมตัวนี้มันก็เป็น layer ที่เป็นกระจกขึ้นมานะคุณภาพเป็นไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาดูที่ตัวจอก่อนนะครับไอ้ตัวจอตรงนี้ฮะมันก็ เป็นจอ glossy นะครับก็คือเป็นจอที่เงานั่นเอง จอเงาที่นี้แสงตกกระทบมันก็อาจจะตกกระทบได้มากกว่าทำให้มันสะท้อนเข้าหน้าได้ง่ายกว่า แต่ว่าข้อดีเลยก็คือมันก็จะทำให้ภาพเนี่ยดูแล้วสมจริงสวยงามมากกว่านั่นเองนะครับความละเอียดตัวนี้เขาบอกว่าเป็น 3K นะครับ 3K คืออะไรก็คือ 2880 คูณ 1800 นะครับ aspect ratio 16:10 นะ เป็นแนวสูงขึ้นมา response time ตัวนี้เขาเคลมมาว่า 0.2 millisec แล้วก็ refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ลื่นไหลกว่าโน้ตบุ๊ก 60 Hz ธรรมดาอยู่เท่าตัวนะครับหลายคนจะถามว่าแล้วจะเอาไปทำอะไร 120 Hz โน้ตบุ๊กทำงานนะครับแต่หลายคนที่เคยใช้มาก็คงตอบได้เองตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการเลื่อนเมาส์การเลื่อนเว็บพวกนี้มันก็ลื่นกว่าตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่คุณจับ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อดีไปนะครับ ในเรื่องคอนเทนต์การใช้งานเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้รองรับ DCI-P3 100% นะครับ Contrast 1 ล้านต่อ 1 นะครับ ก็ตามสไตล์ของ OLED แหละ มาตรฐาน HDR True Black 600 ให้มาด้วยมี Pantone Validate มาแล้วนะครับ แล้วก็มีการตัดแสงสีฟ้ามาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนความสว่างตามสเปคเคลมมาว่าทำได้ที่ 600 nit นะครับ ซึ่งขนาดผมมองทะลุแว่นดำผมยังรู้สึกเลยว่ามันสว่างนะครับ แต่ก็อย่าลืมไปนะช่วงนี้ตาผมกำลังวิงวิงอยู่นะครับ แต่ก็นะ 600 nit ตามสเปคเนี่ยคือคุณสามารถใช้งาน outdoor ได้ ขอแค่ไม่ได้กลางแดดเปรี้ยงๆ กลางแดดได้ แต่ว่าถ้าแดดจัดๆอาจจะไม่ไหว แต่ว่าถ้าเป็นแดดวันทั่วไปเนี่ยผมว่าได้หมดเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้คุณพกพาไปนอกสถานที่ได้ด้วยนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันทีหลังอีกทีหนึ่ง
ส่วนกล้องนะครับแน่นอนว่าตัวนี้คุณภาพมันก็ตามสไตล์โน้ตบุ๊กที่ราคาแพงขึ้นนะฮะก็จะเป็นกล้อง Full HD นะครับปกติโน้ตบุ๊กทั่วไป720 ตัวนี้เป็น Full HD นะครับรองรับ IR Windows Hello ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถสแกนหน้าเข้าได้เลยในที่มืดนะครับมุมมองเป็นยังไงฮะอันนี้ผมก็นั่งอยู่ประมาณฟุตครึ่งนะครับอย่างที่เห็นว่ามันยังคงสามารถทำได้ดีนะแล้วก็ถ้าถอยออกมาเนี่ยประมาณนี้นะครับก็สามารถฟิตได้ 3 คนสำหรับคนที่ต้องการทำ conference เลยและความคมชัดผมว่าจัดว่าทำได้ดีแต่ว่ามันก็ อาจจะไม่ได้ดีขึ้นกว่า 720p ขนาดนั้นนะครับด้วยความที่มันก็ยังคงเป็นกล้องของโน้ตบุ๊กอยู่นะก็เลยอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่เลยครับแบบนี้ทำ video conference ได้ไม่มีใครบ่นแน่นอน
ลงมาครึ่งล่างในส่วนคีย์บอร์ดบ้างนะครับ อันนี้มันก็ยังคงให้pattern ความเป็นโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วปกตินะ ก็คือมันไม่มี number pad นะครับ เพราะถ้าเป็น 14 นิ้วแล้วมี number pad เนี่ยก็ไม่รู้จะไปยัดไว้ตรงไหนเหมือนกันนะครับ อันนี้เรื่อง layout อะไรต่างๆ ผมไม่มีข้อติเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าต้องมี number pad เนี่ย ซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ อันนี้ฮะมันก็ทุกปุ่มจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ การจัดวาง spacing ค่อนข้างดีนะครับ รวมไปถึงตัวหนอนเปลี่ยนภาษาก็มีขนาดใหญ่กว่าปกติด้วยเช่นกัน ในกรณีที่คุณยังใช้เป็นตัวเปลี่ยนภาษาอยู่ถึงแม้ว่าต่างประเทศจะไม่ค่อยมีคนใช้ แต่ว่าเนี้ยคนไทยหลายคนยังใช้ก็อันนี้เป็นรุ่นที่ดีนะครับทำไมต้องมาเน้นตรงนี้เพราะว่าโน้ตบุ๊กสมัยนี้ฮะบางรุ่นนะครับมันหดไปเหลือขนาดครึ่งเดียวปุ่มอื่นถ้าคุณใช้แล้วไปกดด้วยนิ้วก้อยเนี่ยโอกาสพลาดสูงแต่สำหรับตัวนี้ไม่มีก็ต้องว่าไปตามนั้นแต่ถ้าคุณไม่ใช้อยู่แล้วปุ่มนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายนะครับส่วนอื่นนะครับก็จะเห็นว่าตัว control เนี่ยก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณกดด้วยนิ้วก้อยเนี่ยมันก็จะโดนได้ง่ายกว่านะครับ Backlit ของเขานะครับ LED มันก็เป็นสีขาวนะครับ โดยที่มันจะสว่างไหมมันไม่ได้เน้นสว่างเรียกร้องความสนใจโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ แต่ว่ามันจะเน้นสว่างในเรื่องของการใช้งาน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยู่ในที่แบบค่อนข้างสว่างเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เห็นอะไรมันทิ่มตาขึ้นมาอย่างตอนนี้ในสภาวะไฟสตูผมเนี่ยผมไม่เห็นนะว่ามันมี LED backlit เปิดอยู่ยกเว้นว่าเอามือไปป้อง เพราะฉะนั้นแล้วการใช้งานเนี่ยมันจะดีในที่มืดมันไม่ได้ทิ่มตาอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ในเรื่องความคมชัดฟอนต์ไทยมันก็จะจางๆกว่าฟอนต์อังกฤษหน่อยนะก็ตามสไตล์ของโน้ตบุ๊กที่ภาษาหลักเป็นภาษาอังกฤษเขาก็เลยส่องไฟฝั่งภาษาอังกฤษมากกว่า แต่ไทยเห็นไหมก็ยังคงเห็นนะครับ ในเรื่อง feeling ตกจัดว่าลึกนะครับก็ลึกในระดับที่ไม่ได้ถึงขั้นแบบลึกเท่าโน้ตบุ๊ก gaming แต่ว่ามันก็ลึกแบบประมาณว่าไม่ได้พิมพ์แบบ เมื่อยนิ้ว bottoms out อะไรอย่างนั้นนะครับโดยรวมแล้วใช้งานได้ไม่เมื่อย tactile response พอมีนะครับแต่ว่าไม่ได้มีถึงขั้นที่คุณจะใช้รู้สึกว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่ดีมากๆอะไรนะครับก็เป็นคีย์บอร์ดที่มีติดเครื่องมาใช้แล้วไม่หงุดหงิดอะไรอย่างนั้นจะว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับในเรื่องอื่นๆนะครับลงมานะฮะสำหรับปุ่ม trackpad ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่า trackpad เนี่ยเป็นอีกจุดเด่นที่โน้ตบุ๊กตัวนี้เขาเน้นมาก็คือคุณลองดูดีๆนะครับมันจะมีตรงนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า แต่ว่ามันคือ ASUS Dial นะครับ ASUS Dial คืออะไร ก็คือฟีเจอร์ที่คุณสามารถเห็นได้ใน ASUS ProArt ซึ่งผมเนี่ยพูดไปหลายเทปมากๆแล้ว ถ้าอยากจะดูรายละเอียดเนี่ยสามารถย้อนไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าให้พูดคร่าวๆนะครับ มันก็คือเป็นเหมือนเป็นวงแหวนให้คุณสามารถกลิ้งเพื่อปรับ volume ปรับ Screen Brightness หรือว่าจะเข้าไปใน Photoshop อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบปรับค่าอะไรต่างๆ ที่มันใช้กับโปรแกรมตระกูล Adobe ได้ พวก Premiere Pro Illustrator อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้พวกนี้ได้เช่นกันหรือว่า Lightroom ก็ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีข้อดีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ แนะนำว่าลองย้อนไปดูเทปกันก่อนนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้ก็เลยอาจจะรีวิวลึกไม่ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเขาก็ชอบเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เขาก็อาจจะคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องให้มา แต่ว่าตัวนี้เขาก็ ให้มาในแบบเป็นกึ่ง physical นะครับที่ผมพูดว่ากึ่งเพราะอะไร เพราะว่ามันยังคงใช้ layer เดียว trackpad อยู่เพียงแค่มันมีการบุ๋มลงไปในส่วนของวงล้อมนะครับ แล้วก็ ยื่นขึ้นมาในส่วนของปุ่มคลิกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ ยังคงแบบเอามือคลำๆแล้วพอรู้อยู่ว่ามันต้องหมุนตรงไหนต้องกดตรงไหน เพียงแค่มันไม่ได้เป็นแบบ physical dial ที่คุณหมุนจริง ๆ เหมือนในพวกตระกูล Pro Art เท่านั้นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เขาให้มาแต่ไม่ได้เน้นมาก เพราะว่าด้วยความที่ขนาดของเขาค่อนข้างเล็กเนี่ยทำให้เวลาคุณใช้งานแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบค่อนข้างจะหลุดกรอบได้ตลอดเวลา เพราะว่านิ้วชี้ผมเองเนี่ยแค่วางลงไปมันก็ใหญ่กว่าไอ้วงล้อตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าไปลองเล่นที่ร้านก่อนนะครับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะครับ หรือถ้าคุณไม่ได้สนใจฟีเจอร์นี้แล้วก็ข้ามตรงนี้ไปก็ได้ ส่วนการเปิดปิดนะครับ มันก็จะมีมุมอยู่ตรงนี้เป็นโลโก้มาเลย ถ้าคุณลากฟึบลงมา คุณจะเห็นมันติดเป็นไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งค่า default มันก็สามารถปรับพวก volume หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะยังช้าไปนิดนึงก็ตามสไตล์นะครับ ลองหมุนดูแล้วมันขึ้นมาอาจจะปรับ volume หรือว่าจะปรับ brightness เอา volume มากดคลิกทีนึง แล้วก็ปรับนะครับ ส่วน brightness ก็ต้องโอเคกดคลิกออกมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยมันทำให้บางทีถ้าไม่มี shortcut หรือว่า hotkey อื่นๆ อาจจะเร็วกว่านะครับแต่นี่ก็แล้วแต่ความถนัดของคนนี่เป็นแค่คอมเมนต์ของผมเฉยๆแล้วก็รายละเอียดอื่นๆ ตรงบริเวณด้านล่างนี่ผมก็ไม่รู้จะติหรือเปล่านะผมคิดว่าหลายคนก็คงไม่ชอบเหมือนกันจากคอมเมนต์หลายๆเทปที่ผ่านมาก็คือโน้ตบุ๊กราคาประมาณเนี่ยมันควรจะเข้าสู่ความเป็นเซนหรือความเป็นมินิมอลได้แล้วนะครับแต่พี่แกให้สติ๊กเกอร์มาโอ้ซะเยอะเลยไม่รู้จะอะไรเนี่ย Intel บ้าง Nvidia บ้าง Pantone Validate Perfect Warranty Office Home and Student นะครับคือด้วยความที่ราคาระดับนี้ไม่จำเป็นต้องโฆษณาแล้วนะครับก็น่าจะต้องให้มาทุกอย่างอยู่แล้วนะครับจะว่ากันก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบแนะนำว่าแกะตั้งแต่วันแรกๆที่ซื้อนะครับใช้งานได้ครบ 7 วันละโอเคเครื่องมีปัญหาไม่เปลี่ยนไม่เคลมแน่ก็แกะมันไปซะเพราะว่าถ้าไว้นานพอมันมีความสกปรกแล้วเนี่ยแกะออกมามันจะด่างๆนะครับนี่อย่าหาไม่เตือนเพราะว่าผมเจอมาหลายรอบแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพวกการบอกสเปคนะครับว่าเครื่องตัวนี้มีอะไรบ้างซึ่งก็ไม่ต้องบอกหรอกว่าราคาขนาดนี้มันต้องดีอยู่แล้วนะครับ อื่นๆฮะเดี๋ยวมาดูต่อครับในส่วนของ I/O บ้าง มาดูบริเวณฝั่งซ้ายของตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้จะเห็นว่าช่องระบายอากาศเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เพราะอย่างที่บอกไว้ว่าสเปคมันแรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี DC in อยู่นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ของเขาเองนะ อันนี้ไม่ใช่ USB PD นะอะแดปเตอร์ default เนี่ยเป็นอันนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบตำแหน่งเพราะคิดว่าอยู่ตรงนี้จะดีกว่า ตรงนี้มันก็ต้องลากผ่านในช่องระบายความร้อนมาสิ แล้วเวลาจะถอดจะเสียบมือก็ต้องไปผ่านในลมร้อนๆตรงนี้นะฮะ เป็นอะไรที่น่ารำคาญนิดนึงนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ซีเรียสก็ได้เพราะผมเนี่ยชอบติไอ้เรื่องหยุมหยิมอยู่แล้วนะครับ ประมาณว่าเน้นติมากกว่าอวยนะครับ ต่อมาก็จะเห็นว่ามีช่อง HDMI นะครับ HDMI ตัวนี้มันก็เป็น 2.1 FRL นะครับ gen ใหม่แล้วนะฮะ output พวก 8K หรือว่า 4K refresh rate สูงๆได้นะครับ ต่อมาจะเป็น USB นะครับนี่ USB Super Speed 10 Gigabit นะครับ สุดท้ายแล้วก็จะเห็นว่าเป็นช่องหูฟังไมโครโฟน 3.5 Combo นะครับ ทางด้านฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็จะประกอบไปด้วยช่อง USB-C 2 ช่องนะครับ ซึ่งก็มีช่องนึงสำหรับ DisplayPort แล้วก็ Thunderbolt นะครับ อีกช่องนึงเป็น Thunderbolt เฉยๆนะครับ โดยที่ตัวนี้มันสามารถชาร์จผ่าน USB PD ได้ ถ้าคุณไม่อยากจะพกไอ้ตัวนี้ อะแดปเตอร์ที่เป็น DC in ของเขาเนี่ย คุณก็ไปเอา GaN Charger หรือ Power Bank เนี่ยครับมาเสียบตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ปัญหาก็คือนะครับมันก็อาจจะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนไอ้ช่อง DC in หลักๆของเขา เพราะว่า กำลังการจ่ายไฟของไอตัวที่มันเป็น USB PD เนี่ยปัจจุบันนี้นะมันยังหายากนะครับสำหรับตัว 200 วัตต์ตามสเปคของเขา เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้แนะนำว่าถ้าใช้ PD ปิดฝานะครับแล้วก็ชาร์จไว้อย่างเดียว หรือไม่ก็ชาร์จไว้แล้วทำงานอะไรก็ตามที่ไม่ต้องเรียกพลังการ์ดจอ หรือว่าพลังของ CPU ออกมาเยอะมิฉะนั้นชาร์จไปแบตมันก็จะยังลดอยู่ดีนะครับต่อมานะฮะก็จะเห็นว่ามีช่อง SD card 4.0 นะครับอันนี้ SD card นะครับไม่ใช่ micro SD card เพราะฉะนั้นแล้วเยี่ยมไปเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กไซส์เนี่ยส่วนใหญ่จะให้ micro SD มานะครับซึ่งถ้ามันมีคำว่า Pro และเป็น micro SD ผมจะรู้สึกแบบไม่ได้แล้วแบบนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนโปรส่วนใหญ่ทำงานกับอะไรฮะกล้องนะครับ mirrorless DSLR นะครับแล้ว SD card มันเป็นตัวเต็มนะครับถ้าใช้ Pro มันถ้าเป็น micro SD card มันก็จะเสียบไม่ได้นะครับแต่พอมันเป็นตัวใหญ่แบบเนี้ยคือคุณสามารถแปลงเป็นเล็กก็ได้ หรือว่าใช้ใหญ่ก็ได้ฮะ นี่คืออีกหนึ่งจุดนะครับที่ VivoBook และ ZenBook จะต่างกันนะครับ VivoBook ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คุ้มค่าแหละ แต่มันจะไปตัดตรงไหนนะครับ มันจะไปตัดสเปคไอ้ส่วนของ I/O ที่บางทีมันจะเหลือ USB 2 มาให้บ้างนะครับ หรือว่าบางที Thunderbolt มันชาร์จ PD ไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือพยายามกักกันแหละพูดง่ายๆแต่พอเป็น ZenBook ราคามันก็โดดขึ้นมานะครับ แต่ว่าความกักนั้นก็จะไม่มีนะครับ ตัวนี้ I/O ผมให้มาแบบว่าไม่ติเลยแล้วกัน ส่วนลำโพงนะครับตัวนี้อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยมันก็จัดว่าดีกว่าที่ผมคิดนะเพราะว่าปกติโน้ตบุ๊กพวกนี้ผมชอบแบบว่าให้ลำโพงมันอยู่ตรงนี้มากกว่าเสียงมันจะได้ลอยเข้าหูเป็นมิติอะไรนะครับแต่ตัวนี้เสียงอยู่ด้านล่างเลยผมไม่ได้มีอะไรตินะถึงแม้ว่ามันจะไม่ลอยเข้าหูแต่ว่ามันก็เป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่าสะท้อนลงโต๊ะแล้วก็ย้อนเข้ามาที่หูอยู่ดีนะครับยังไงก็ตามนะครับดียังไงนะครับตัวนี้เสียงดังนะครับดังแบบพอเปิด volume 100แล้วอ่ะมันดังได้จริงๆเหมือนขนาดตัวมันใหญ่แล้วมันก็ไม่ได้มีความเครียดของเสียงเวลาแบบเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบตะเบงอ่ะคิดออกใช่ไหมถ้ามันโน้ตบุ๊กราคาประหยัดอ่ะคุณเร่งเสียงไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะดังแต่ว่าดังแล้วแบบรำคาญหูครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับดังแน่คงมีความทุ้มอยู่มีเนื้อเสียงที่ดีอยู่นะครับแน่นอนไม่ได้ดีเหมือนลำโพงแยกนะครับแต่สำหรับโน้ตบุ๊กแพลตฟอร์ม 14 นิ้วแบบนี้ได้มาขนาดนี้ผมว่าเยี่ยมละ ต่อกันเรื่องสเปคนะครับที่ผมพูดมาตั้งแต่แรกว่าดีนักดีหนาเนี่ยมันดียังไงนะครับอันแรกเลยนะครับ CPU ที่ผมว่าไปเนี่ย i9 13900H นะครับเป็น H Series 45 วัตต์นะครับเหมือนพวกโน้ตบุ๊ก gaming นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว 6 Performance Core 8 Efficient Core กับทั้งหมด 20 Thread นะครับการใช้งานเนี่ยเหลือเฟือแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็ทำ Workstation ได้สบายๆนะครับจากที่ผมลองทดสอบนะครับ Cinebench R23 ตัวนี้ Multi Core ได้ประมาณ 19,000 กว่าเกือบ 20,000 นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้งานเหลือเฟือนะครับถ้าไปเล่นเกมมันก็ยังไหวนะขึ้นอยู่กับการ์ดจอคุณว่าคุณคิดว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับแต่ว่าในเรื่องพลังการ render เพียวๆของตัว CPU เนี่ยมันโอเคนะครับทำ modeling ได้สบายๆเช่นเดียวกันนะครับในส่วน Memory นะครับก็เป็น Memory แบบ DDR5 นะครับซึ่งให้มาขนาด 16 กิกนะครับอันนี้ก็อาจจะมีความผิดหวังนิดนึงนะครับเพราะว่าราคาขนาดนี้32ได้ก็ดีนะแต่ว่าเขาให้มา 16 กิกนะครับแต่คุณก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่า 16 กิกเนี่ยเป็น 16 กิก on board ฟังแบบนี้16 กิก on board ก็ต้องซีเรียสสิแปลว่าอัพไม่ได้ใช่ครับ 16 กิกนี้อัพไม่ได้แต่ว่ามันมีสล็อตว่างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันให้มา base ที่ 16 กิกคุณจะใส่เพิ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณนะครับซึ่งเขาบอกว่าระบุอัพได้สูงสุดที่ 48 กิกก็ใส่เพิ่มไป1แถวรวมเป็น 48 กิกนะครับใส่ 32 กิกเข้าไปนะอ่ะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับก็น่าจะเพียงพอแหละสำหรับเรื่องการใช้งานทุกรูปแบบอ่ะ อ๋อแล้วผมลืมพูดไปนิดนึงนะครับว่าไอ้ที่มัน 16 กิกเดิมๆเนี่ยมันยังไม่ใช่ Dual Channel นะครับถ้าคุณอยากจะให้เป็น Dual Channel ถ้าคุณซีเรียสเรื่องนี้นะก็ไปซื้อแรมอีกแถวมาใส่คู่กันนะครับถึงจะวิ่งเป็น Dual Channel ซึ่งเป็นอะไรที่ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าคุณซื้อมาแล้วไปใส่แรมซะนะครับไม่ฉะนั้นมันจะเป็นซิงเกิลแบบนี้อยู่นะครับในส่วนของกราฟิกนะครับมันก็จะมี Intel UHD Graphic เป็นตัวของ On CPU มาซึ่งมันไม่ใช่ Iris Xe นะครับอาจจะไม่ดีเท่าไหร่พวกเรื่อง encode decode อะไรเงี้ยยังพอทำได้เพียงแค่จะสู้ตัว Iris Xe ไม่ได้ในเรื่องประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเขามี RTX 4060 Laptop ให้มานะครับตัวนี้เป็นการ์ดจอ เหมือนกับของฝั่ง gaming อีกเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าผมไม่ได้เน้นเรื่องการ์ดจอตอนแรก เพราะว่ามันเหมือนแค่ 4060 เฉยๆนะครับที่ไม่เหมือนเนี่ยคือกำลังวัตต์นะครับโอเคแรม8 กิกยังพอไหวทำงานพวก RTX Studio อะไรเงี้ยไหวแต่ว่ากำลังวัตต์ของเขานะครับจากในของ NVIDIA System Information เนี่ยโชว์ที่ 110 วัตต์นะครับในขณะที่พวกโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยมันจะกำลังวัตต์สูงกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อแตกต่างหนึ่งนะฮะว่า RTX 4060 เหมือนกันไม่ได้หมายความว่าความแรงมันจะเท่ากันนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปส่วนใหญ่เนี่ยการ์ดจออะไรมันก็ไปเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ากำลังวัตต์มันเท่ากันมันใส่ sink ใหญ่ได้ แต่พอเป็นโน้ตบุ๊กก็เนี่ย 4060 คุณดูด้วยนะครับว่า 4060 กี่วัตต์นะครับและต่อให้จำนวนวัตต์เท่ากัน CPU ตัวเดียวกับของ gaming ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้จะแรงเท่าโน้ตบุ๊ก gaming นะครับเพราะว่าความร้อนเป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับช่วงแรกอาจจะแรงเท่ากับตัว gaming จริงนะครับแต่ว่า สักพักหนึ่งเนี่ยด้วยความที่มันหนาแค่นี้ฮะมันก็เลยจะต้องแบบมีการ thermal throttle หรือว่าการ boost clock ที่ไม่ได้เยอะเท่ากับตัว gaming แรงช่วงแรกแต่ว่าอาจจะตกเร็วกว่า gaming นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามการ์ดจอเนี่ยมันก็ยังแรงนะครับแรงไม่ถึงขั้น gaming แต่ก็เรียกว่าแรงแล้วกันสำหรับโน้ตบุ๊กที่มันเป็นแบบ 14 นิ้วแบบนี้ได้ 4060 110 วัตต์มาก็เยอะแล้วนะครับนี่แหละฮะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงให้ที่ชาร์จแบบ PD อย่างเดียวมาไม่ได้ เพราะว่าคือ CPU มันก็เป็น CPU H นะครับการ์ดจอก็ 110 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทั้งคู่นี้ทำให้ PD เฉยๆไม่พอครับ ซึ่งตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่อย่างที่ผมบอกไปนะฮะพวกการ์ดจอ CPU เหมือน gaming นะครับก็เลยทดสอบ 3D Mark ให้ดูนิดนึงนะครับคะแนนออกมาก็จัดโอเคหมดเลยตั้งแต่ Fire Strike ธรรมดา 25,000 กว่านะครับ Full HD เล่นเกมเหลือเฟือนะครับ Fire Strike Extreme 12,000 ก็เล่นเกมได้สบายๆในส่วนของ 2K เช่นเดียวกันนะครับเพียงแค่การเล่นเกมจริงๆเนี่ยผมจะไม่ได้หวังอะไรกับมันมากนะครับเพราะที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะฮะต่อให้ผมบอกว่าโอ้ยเล่นเกมนี้ได้frame rate 60 กว่านะครับแต่มันเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ thin and light นะครับมันจะได้ 60 กว่าอยู่กี่นาทีนะครับอันนี้คือคำถามจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะซื้อตัวนี้ไปเล่นเกมผมยังไม่แนะนำนะครับ เน้นในเรื่องของการทำงานในพวก short burst เร็วๆ อย่างเช่น 3D Mark ที่มันแบบ run render ปุ๊บ3นาทีจบอะไรเงี้ยผมคิดว่าความร้อนยังเอาอยู่ ถ้าคุณจะเล่นเกม 2 ชั่วโมง มันไม่ใช่คำตอบนะครับ ไปซื้อพวก gaming เถอะ แล้วก็ SSD นะครับ ตัวนี้ให้มา1เทนะครับ ซึ่งก็น่าจะเพียงพอสำหรับโน้ตบุ๊กที่เป็นไซส์นี้เนาะ แต่ว่าถ้าคุณ footage เยอะมากๆ ก็อาจจะไม่พอ อาจจะต้องไปซื้อไอ้พวก external มาเสียบเพิ่มนะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนนะครับ คุณก็เปลี่ยนได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็น M.2 PCIe มาตรฐานแบบ PCI 4.0 นะครับ ความเร็วนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ ประมาณ 6.5 กิกค่า read แล้วก็เกือบเกือบ5กิกในส่วนค่า write นะครับ อันนี้ก็ เกือบแรงสุดตลาดนะครับ ถ้าแรงสุดตลาดประมาณ7กิกต่อวินาทีในส่วนค่า read นะครับ แต่ว่า 6.5 กับ 7 ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยไม่ต่างกันอยู่แล้วครับสำหรับ Zenbook Pro 14 OLED ตัวนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าสเปคเครื่องเนี่ยค่อนข้างแรง CPU เป็น CPU เหมือนกับของ Gaming เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทดสอบแบตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ การทดสอบไม่ยากนะครับ ผมเปิดวิดีโอตัวเองนี่แหละฮะด้วย brightness หรือความสว่างหน้าจอ 50% นะครับ แล้วก็เสียงประมาณ 50%เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณกี่ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแบตจะหมดนะฮะ ตอนนี้แบตเตอรี่ 100%แล้วก็ชักปลั๊กออกไปดูพร้อมๆกันครับ ผ่านมาทั้งหมดประมาณ 3 ชั่วโมง 50 กว่านาทีนะครับ เกือบเกือบ 4 ชั่วโมงฮะแบตตัวนี้จะหมดสนิทครับ เพราะฉะนั้นเอาตรงๆนะผมคิดว่าตัวนี้เรื่องแบตเตอรี่ยังไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมนะครับสำหรับ ASUS Zenbook Pro 14 OLED ตัวใหม่ของปี 2023 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่ก็ตามราคาเขานะครับให้มาครบทุกอย่างจริงนะครับทั้งในเรื่องของสเปคจอดี feeling การใช้งานโดยรวมที่รู้สึกพรีเมียมลำโพงก็ดีนะครับทุกอย่างโอเคหมดนะครับก็ตามสไตล์โน้ตบุ๊กที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของราคาประหยัดสักเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องแบตนะครับอันนี้ผมไม่ขอพูดสรุปมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปเป็นโน้ตบุ๊กที่มีทั้งการ์ดจอแยกแล้วก็มีทั้ง on CPU ซึ่งมันก็ยังคงมี MUX Switch เหมือนกับไอ้พวกโน้ตบุ๊ก gaming นั่นแหละฮะ MUX Switch คืออะไรก็คือการสลับนะครับว่าคุณจะสลับการ์ดจอ on CPU ใช้ด้วยแล้วก็เป็นการ์ดจอแยกด้วยหรือว่าจะล็อกไว้ที่การ์ดจอแยกเพียงอย่างเดียวซึ่งมันก็ถ้าล็อกไว้ที่การ์ดจอแยกเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพหลายๆอย่างออกมาที่ดีกว่านะครับแต่ว่าอาจจะดีกว่ากันไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยผมแนะนำว่าเปิดไว้ที่ไฮบริดจะดีกว่าเพราะว่าไฮบริดเนี่ยมันจะประหยัดแบตมากกว่านะครับซึ่งก็อาจจะใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะครับแต่ว่าสำหรับถ้าคุณเปิด Discrete GPU ไว้อย่างเดียวซึ่งบางคนที่ต้องการประสิทธิภาพเพียวๆจริงๆเนี่ยคุณก็อย่างที่เห็นนะครับในคลิปที่ผมเปิดให้ดูตรงนี้นะครับว่าประมาณอายุการใช้งานแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันก็จะสูงสุดที่ประมาณแบบ3เกือบเกือบ4ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งอาจจะไม่ได้อึดเท่าไหร่แต่ถ้าคุณอยากจะให้แบตอึดกว่านี้ผมแนะนำว่าเปิดเป็นโหมดไฮบริดครับแต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าถ้าออกนอกสถานที่จริงๆเกิน3ชั่วโมงยังไงคุณก็ต้องพกที่ชาร์จซึ่งที่ชาร์จเนี่ยอาจจะเป็น PD ก็ได้นะครับถ้าคุณใช้งานแบบไม่ได้เรียกสเปคมากแต่ถ้าคุณจะออกไป render export อะไรนอกสถานที่นะครับอันนี้คุณก็จะต้องใช้ในส่วนของอะแดปเตอร์ที่เป็นอะแดปเตอร์แยกของเขาอยู่ดีนะครับอื่นๆนะฮะก็ฝาพับตัวนี้พับสุดไม่ได้ไม่รู้ว่าซีเรียสหรือเปล่านะครับสำหรับผมก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับเพราะว่ามันก็คงจะเล่นบนตักไม่ได้อยู่แล้วด้วยความที่สเปคแบบนี้มันร้อนนะครับมันก็ไม่ได้สบายนะฮะเวลาวางบนตักมันก็จะไม่ได้รู้สึกเหมือนติดอะไรเพราะว่ามันมีพัดลมที่ดูดอยู่ตรงนี้แล้วก็วัสดุที่เป็นโลหะโดยรวมเนี่ยมันจะถ่ายเทความร้อนลงไปสู่ขาคุณทำให้อาจจะไม่ต้องซีเรียสในเรื่องจอที่พับไม่ได้สุดเพราะยังไงคุณก็คงจะวางอยู่แค่บนโต๊ะอยู่ดีนะครับสำหรับราคามานี้นะครับเอาตรงๆมันก็อยู่ใน range ที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าคุณไปลองเล่นตัวจริงนะครับว่าฟีเจอร์ที่เขาให้มาเนี่ยชอบไหมอย่างเช่นตัว ASUS Dial ตัวนี้ฮะบางคนก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่บางคนที่ใช้เนี่ยก็อาจจะชอบไปเลยแต่เพียงแค่ว่าผมบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ที่ให้มาเนี่ยมันอาจจะแบบ ใช้แค่ช่วงแรกๆเราไม่ชินแล้วก็เลิกใช้ไปเลยเป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่ physical เหมือนในพวกตระกูล Pro Art เพราะพวกนั้นเนี่ยมันใช้งานมันใหญ่มันเข้ามือแล้วมันใช้งานได้จริงตัวนี้คือคุณต้องตั้งใจใช้อะครับมันถึงจะใช้ได้ต้องแบบ โฟกัสนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไม่รู้อีกว่าฟีเจอร์ที่ใช้งานออกมาเนี่ยจะถูกใจคุณหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมบอกนะครับว่า คุณไปดูที่ไอ้พวกร้านที่เขามีตัวนี้ตั้งอยู่นะครับ แล้วก็ขอเขาลงพวกโปรแกรมตัดต่อที่คุณใช้อะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนตัวนี้ผมบอกก่อนคอนเทนต์พวก Adobe เป็นหลักนะ ก็ขอเขาลองลงดูนะครับ แล้วก็ลองตัดคลิปสั้นๆดูว่าไอ้ฟีเจอร์ที่ให้มาเนี่ยมันมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีคุณก็อาจจะไม่ต้องเอาตัวนี้เพราะไปเอาตัวที่ไม่มีมันก็อาจจะราคาประหยัดลงมากว่านี้ได้อีก พอสมควรเหมือนกัน ถ้าคุณชอบไปแล้วตัวนี้ก็เรียกได้ว่าให้มาครบเลยนะครับ ตั้งแต่โน้ตบุ๊ก Thin and Light ยันฟีเจอร์ของ Pro Art จอก็ดีด้วยเช่นกัน